สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามนะคะ การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเรามาเช็คพลังงานให้ทุกๆคนเช่นเดิม เรามาดูซิว่าพลังงานของทุกๆคนในวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ ทำสมาธิกับไพ่สำรับนี้นะคะ มาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนค่ะ ขอพลังงานนะคะของทุกๆคนเลย สิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกคุณในเร็วๆนี้ที่จะเกิดขึ้น มีอะไรบ้างเรามาดูค่ะ อะไรจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ เรื่องราวข่าวดี สิ่งดีๆที่กำลังจะปรากฏให้คุณได้รู้ The Hangman ค่ะ คุณกำลังได้รับรู้ข่าวดีอะไร โอ้โห ใจเย็นๆไว้นะคะ ใจเย็นๆไว้นะ คุณกำลังพบเจอสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ อะไรเอ่ย The Hangman แล้วก็ 10 เหรียญ Ten of Pentacles นั่นหมายถึงว่าใจเย็นๆ ช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป ความมั่นคง ความมั่งคั่งกำลังมาหาคุณ แต่ความมั่งคั่งนี้ไม่ใช่มั่งคั่งแบบได้แบบโชคลาภมาแบบนั้น แต่ได้จากการเพียรพยายาม การเก็บ การทำงาน การสะสม การสร้างความมั่งคั่งของตัวเองค่ะ ความร่ำรวยนะคะ แล้วก็อนาคตอันไกล ไม่ว่าจะเป็นการมีเงินนะคะ เพื่อที่จะเกษียณ การมีบ้าน การมีรถนะคะ การปลดหนี้ปลดสิน หรือว่าการจะทำอะไรก็ตามทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆไปอย่างช้าๆ เพราะคุณกำลังได้สิ่งที่มีค่าแล้วก็ล้ำค่าที่สุดนะคะ ความภาคภูมิใจในตัวตนของคุณจะปรากฏเมื่อคุณประสบความสำเร็จนะคะ อะไรที่มันยังไม่สำเร็จ อะไรที่มันยังไม่ถึง การค้นหาบางอย่างเจอ การค้นหาตัวเองเจอนะคะ กำลังสู้ กำลังเดินหน้ากับชีวิตของตัวเองอยู่ มันก็รู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ เหนื่อยแล้วก็ท้อเหลือเกินนะคะ แต่เราท้อนานไม่ได้นะคะ เรามีความท้อแต่เราต้องฮึบพลังขึ้นมาอยู่เสมอ เพื่อที่จะสร้างเดินหน้าใช้ชีวิตของเราให้มีความสุข ให้มีสุขภาพดี ให้มีจิตใจที่ดีนะคะ ต่อต้านโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะคะ สำคัญมากๆเลยก็คือการออกกำลังกาย สร้างความมั่งคั่งในเรื่องของสุขภาพเช่นกันนะคะ เพราะอนาคตเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้เสมอ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ บางท่านอาจจะได้เงินนะคะ อะไรเร็วๆนี้ เช่นได้เงินจากงานที่ทำ ได้เงินจากโปรเจกต์ ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ได้วางแผนอนาคตแบบการลงทุนแล้วนะคะ ว่าจะเอาลงทุนกับธนาคารอะไรอย่างนี้ก็ต้องปรึกษาธนาคารนั้นๆที่เชื่อถือได้นะคะ แล้วก็ระวังด้วยเรื่องของ ออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสแกมเมอร์นะคะ คุณกำลังที่จะได้ The Star ความรุ่งเรืองของชีวิตการฟื้นฟูค่ะ ไม่ว่าจะ มีอะไรเกิดขึ้นก็ตามนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ การเริ่มต้นกับสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆในชีวิตของเรา ถ้าใครกำลังรู้สึกว่ากำลังรอจังหวะในชีวิตอยู่ การรอบางทีมันก็เราจะต้องทำอย่างอื่นนะคะ สร้างอย่างอื่นทำอย่างอื่นค่ะ มันจะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อันดับแรกเลยก็คือ เราเอง ตัวเราเองที่ต้องแข่งขันกับตัวเอง ที่ต้องสู้กับตัวเอง ที่ต้อง enjoy กับตัวเอง ที่ต้องสร้างพลังกับตัวเองนะคะ อยู่เสมอเลย แล้วก็เป็นแบบนั้นไปตลอดทั้งชีวิตด้วยนะคะ ไม่มีใครมาสร้างความสุข สร้างพลังใจแรงบันดาลใจให้กับเรานะคะ ถ้าเรามีสติกับตัวเอง มีสมาธิกับตัวเอง นะคะ แล้วก็เดินหน้าสู่เป้าหมายความฝันที่คุณมี บอกเลยค่ะว่าความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของคุณกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สิ่งที่คุณวางแผนไว้ทำความดีสร้างความดีนะคะ แล้วก็ยึดหลักในศีลธรรม หรือว่าสิ่งที่คุณกำลังขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าดวงดาวหรือว่าจักรวาลดลบันดาลให้คุณได้ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเลยนะคะคำพูดวาจาการกระทำนะคะทุกสิ่งทุกอย่างสื่อออกมาด้วยกริยานะคะ ด้วย เขาเรียกว่า สื่อออกมาเป็นตัวตนของคุณ เพราะฉะนั้นเวลาที่ติดต่องานติดต่อเรื่องของอะไรก็แล้วแต่นะคะ การค้าขายหรือว่าการเจรจาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ผู้คนจะชื่นชมและผู้คนจะเห็นนะคะ ความเชื่อถือเชื่อมั่นในตัวตนของคุณ ด้วยคำพูดแล้วก็วาจาแล้วก็การกระทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นั่นคือสิ่งดีๆ คำพูดดีๆที่สื่อออกไป เพราะฉะนั้นถ้าคุณยึดหลักในถูกต้องนี่คือสิ่งที่คุณจะได้ความรุ่งโรจน์ของชีวิตค่ะ ความรุ่งโรจน์ร่ำรวยนะคะ แล้วก็ความมั่งคั่งมั่นคงในชีวิตที่จะมีอะไรที่มี connection ดีขึ้น มีการไต่ระดับไต่เต้าในชีวิตที่มั่นคงมั่งคั่งขึ้น แล้วก็ The Star นะคะ บางท่านที่เข้ามารับชม เรียกได้ว่าเป็นโอกาสที่คุณจะได้สร้างชีวิตสร้างความมั่งคั่ง สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในเรื่องของงานในงานด้านนั้นๆนะคะ เช่นบางท่านอาจจะเรียนหมออยู่ น้องๆอาจจะเรียนหมอนะคะ จบหมอแล้วก็รู้สึกว่า ทำหน้าที่หมอนะเป็นไปทางนั้นๆนะคะ สามารถที่จะทำอะไรบางอย่างที่สร้างชื่อเสียงให้กับคุณได้เช่นกันในเรื่องของอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่เราจะสร้างจัดสรรนะคะ ชีวิตของเราว่าเราจะที่จะเป็นแบบไหน สร้าง personal branding ของตัวเองอย่างไรนะคะ The Star การเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อะไรที่รู้สึกว่าเหนื่อยล้ามันจะถูกฟื้นฟูค่ะ สี่ไม้เท้านะคะ ความมั่นคงของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ บางท่านอาจจะมีเรื่องราว ความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ออกงานสังสรรค์ออกงานปาร์ตี้ออกงานรื่นเริงนะคะ ได้เฉลิมฉลองมีเรื่องราวดีๆกับเพื่อนฝูงได้เดินทางไกล นะคะ หรือว่ามี plan อะไรในช่วงเร็วๆนี้ที่เยอะมากๆเลยนะคะ บางท่านอาจจะมีงานรัดตัวในช่วงนี้ เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่พีคมากๆนะคะ ที่จะทำงานทำเงินนะคะ สร้างนู่นสร้างนี่ขึ้นมา รู้สึกว่า เอ๊ะ มันเริ่มที่จะดีบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเพิ่มเติมการวางแผนอนาคตที่มั่นคงขึ้นกับตัวเอง การรัดกุมบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าป้องกันความเสี่ยงนะคะ นี่คือ4ไม้เท้านะคะ หลักของชีวิตที่มั่นคงคุณจะได้บางท่านนะคะ ได้รับ เรื่องของหน้าที่การงาน ตำแหน่งหน้าที่การงานที่เติบโตนะคะ แล้วก็มองเห็นหน้าที่การงานการเติบโตในวันข้างหน้า และบางท่านได้รับตำแหน่งใหม่ในเดือนหน้านี้หรือว่าในต้นปีนี้นะคะ ตำแหน่งงานนี้สร้างงานแล้วก็สร้างเงินให้คุณ แล้วก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณ ได้โชว์ฝีมือ โชว์ความสามารถนะคะ ในตำแหน่งนั้นๆนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าทำอย่างเต็มที่สุดความสามารถ ความรู้ ความสามารถ ศักยภาพในตัวตนคุณ present งาน present ธุรกิจนะคะ จะทำให้คุณได้เติบโตและไปได้ไกลมากๆเลยนะคะ เขาเรียกว่าปังปังและก็ร่ำรวยมั่งคั่งมากจริงๆนะคะ ทีนี้ก็โดดเด่นนะคะ ในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานมากๆ ความรักก็โดดเด่นเช่นกัน ความรักมีบางสิ่งบางอย่างที่รอคอยบางท่านโสดนะคะ โสดแต่รู้สึกว่าก็อยากมีคู่นะ แต่ก็รู้สึกว่าไม่มีก็ได้ รู้สึกว่า enjoy กับงานแล้วก็กับเงินมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าได้เปิดโอกาสแล้วก็คุณมีโอกาสได้พบเจอคู่ชีวิตแน่นอน แต่ไม่ได้มาอย่างรวดเร็ว เพราะว่าคุณจะเจอคู่ชีวิตที่ เขาเรียกว่าสร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน partnership คู่ชีวิตที่เข้ามาเป็นคนที่ รู้จัก ชีวิต รู้จักรัก รู้จักการเรียนรู้นะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ เป็นความสัมพันธ์ระยะยาว เป็นความสัมพันธ์แบบมั่นคงนะคะ เพราะฉะนั้นต้องไม่รีบในความสัมพันธ์นะคะ เป็นไปอย่างช้าๆ และเขาคนนั้นก็ต้องโสดด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ บางท่านเขาเรียกว่าจะได้ออกเดทกับคนใหม่ๆ ใครใหม่ๆนะคะ ที่รอคอย เนื้อคู่มาแล้ว สัญญาณความรักนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้น ทีนี้เรามาดูว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก 8 ไม้เท้า 10 ไม้เท้าค่ะ จะมีข่าวดีกระทันหันเกิดขึ้นนะคะ ข่าวดีสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็เรื่องของการเงินตามมานั่นเอง เขาเรียกว่าการเติบโตในเรื่องของธุรกิจ การเติบโตในเรื่องของหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างมันพุ่งทะยานไปนะคะ พุ่งทะยานออกดอกออกผลออกกำไรนะคะ ได้รับเงินก้อนนะคะ แต่ก็ต้องใจเย็นไปอย่างช้าๆ คิดแล้วก็วางแผนนะคะ ให้ดีๆ อาจจะต้องจดจ่อนะคะ ในเรื่องของการงาน เรื่องของการวางแผนให้ดีมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าทุกอย่างมันมีขึ้นมีลง นะคะ ทุกอย่างมันมีขึ้นมีลง ทุกอย่างมันมีง่ายแล้วมันก็มียาก แต่มันก็ไม่ยากเกินไปสำหรับเราที่จะทำแล้วก็ที่จะลงมือ โฟกัสและจดจ่อนะคะ ในวันนี้ แล้วก็วางแผนใหม่ มีแผนสำรองเสมอเพื่อป้องกันความเสี่ยงในชีวิตของเราเองนะคะ บางอย่างก็จะต้องเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยนะคะ กับเงินก้อน กับอสังหา กับบ้าน กับรถนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ต้องบางท่านมีการผ่อนบ้าน นะคะ ผ่อนบ้านเอ่ยดอกเบี้ยขึ้นเอ่ยนู่นนี่นั่นเอ่ยรู้สึกหนักอึ้งอะไรบางสิ่งบางอย่างค่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปได้นะคะ ฮึบขึ้นมานะคะ แล้วก็ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ ความเครียดนะคะ หรือว่าอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับกระดูกนะคะ อะไรแบบนี้นะคะ Six of Cups ค่ะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรอคอยและต้องการมันจะฟื้นกลับมานะคะ สู่ความสุขของคุณ อะไรก็ตามก่อนหน้านี้ถ้าไม่รู้สึกว่าไม่มีความสุขเหลือเกิน ถ้ารู้สึกเบื่อเหลือเกินนอยเหลือเกินนะคะ หาพลังงานความสุขให้กับตัวตนของคุณ บางท่านกำลังมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับเพื่อนนะคะ ได้พบเจอกับอะไรเก่าๆ หรือว่าได้เดินทางไปสถานที่เก่าๆ ได้เข้าไปสู่โหมดห้วงของความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกอบอุ่น รู้สึกมันมีความสุขมากๆเลยในช่วงนี้มัน enjoy กับชีวิตมากๆเลยนะคะ มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆเลย แล้วมันเป็นช่วงสิ้นปีปลายปีนะคะ ที่จะมีสิ่งดีๆ ที่จะเริ่มต้นสิ่งดีๆ บางท่านอาจจะได้พบเจออะไรเก่าๆ เพื่อนเก่านะคะ หรือว่า connection เก่าๆนะคะ ได้มาเฉลิมฉลองหรือว่า ร่วมทุกข์ร่วมได้มาฟื้นฟูอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยกันนะคะ บางท่านอย่างที่บอกค่ะว่าได้พบเจอ soulmate นะคะ The Star นะคะ ความรุ่งเรืองของชีวิตอะไรที่ก่อนหน้านี้หนักแล้วก็เหนื่อย ฟื้นคืนกลับมาแล้ว แต่ Hermit ค่ะ ก็จะต้องใช้ความสามารถในการที่จะ สร้างฐานชีวิตความมั่นคงนั่นเองนะคะ บางอย่างจะต้องลงทุนในความรู้นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ เพื่อเติบโตในวันข้างหน้าด้วยความมั่งคั่ง แล้วก็เรื่องของการเงินเช่นกัน ลงทุนในความรู้ความสามารถจะทำให้คุณไปได้ไกล เพราะว่าความรู้จะอยู่กับเรา พัฒนาตัวเองนะคะ สร้าง personal branding ของตัวเอง สร้างสิ่งที่ตัวเองมีความสุขและ มีพลังงาน energy ที่ดี สร้างคุณภาพนะคะ ขึ้นมาเพื่อที่ให้เติบโตแล้วมี เขาเรียกว่าปังๆนะคะ เงินทองไหลมาเทมานั่นเองนะคะ บางอย่างยังคงนิ่งๆค่ะในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะทำอะไร จะคิดอะไรทบทวนแล้วก็วางแผนอยู่กับตัวเอง เด็กถือเหรียญโอกาสนะคะ หาโอกาส เปิดโอกาสให้กับตัวคุณเอง ได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ ให้ได้ลองสิ่งใหม่ๆ ได้พบเจอผลลัพธ์สิ่งใหม่ๆ เพราะว่าบางท่านรู้สึกว่า ยังไม่เจอนะคะ ยังไม่เจอค่ะแม่หมอ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เราก็ต้องวิ่งหาโอกาส ไม่ว่าโอกาสนั้นจะเป็นโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ งานที่ท้าทาย ธุรกิจที่เริ่มต้นใหม่ การเปลี่ยนแปลงนะคะ อะไรต่างๆ นานามากมาย ก็ต้องวิ่งเข้าหาโอกาส แต่บางอย่างก็ต้องรอคอยโอกาสจังหวะที่ดีเช่นกันนะคะ เรื่องของอารมณ์บางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่เกิดความใจร้อน การวู่วามอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ต้องระวังด้วยนะคะ แต่ไพ่ออกมาสวยงามมากๆเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ อะไรที่เหนื่อยหนัก ท้อใจนะคะแบกรับไว้อึ้งบางอย่างเดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไป และเมื่อมันผ่านจุดนั้นไปได้ คุณจะภาคภูมิใจในตัวเองมากๆ คุณจะภาคภูมิใจในที่สุดเลย เพราะว่าคุณได้ของชิ้นใหญ่ คุณได้เงินก้อน คุณได้อสังหา คุณได้สิ่งที่คุณต้องการนะคะ บางท่านได้รับข่าวดีกระทันหันค่ะ ข่าวดีข่าวเซอร์ไพรส์เข้ามาอย่างกระทันหันนะคะ บางท่านได้รับการติดต่อการพูดคุยที่มันลื่นไหล นี่คือเงินหล่นมาหาทุกคนนะคะ <laughs> 1เหรียญ เงินกำลังหล่นมาหาคุณ เงินทองกำลังไหลมาเทมา คุณจะได้รับเงิน คุณจะได้รับสิ่งที่คุ้มค่ากับที่รอคอย คุ้มค่ากับการลงและหยาดเหงื่อมากๆเลยนะคะ คุณจะได้รับโอกาสบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น บางท่านได้รับการ offer ได้รับโอกาส ได้รับงานใหม่ ได้รับสิ่งใหม่ ได้รับของขวัญ ได้รับโบนัส ได้รับสิ่งพิเศษที่กำลังจะเกิดขึ้น เป็นเรื่องราวข่าวดี ข่าวเซอร์ไพรส์อย่างพิเศษมากๆเลย ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันกำลังเดินหน้าต่อไป คุณจะจับต้องได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะคะ เอามือนี่แหละ เอามือเรานี่แหละจับมันนะคะ มันมาเป็นของฉันนะคะ บ้านนี้ รถนี้ สิ่งที่ต้องการนั่นเองค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าสิ่งที่คุณกำลังเพียรพยายามอยู่นั้น มันจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน และเกิดขึ้นในสิ่งที่ดีด้วย บางท่านกำลังมองหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองละนะคะ ในปีหน้าต้นปีหน้า บางท่านกำลังมองหาอะไรจ็อบใหม่เสริมใหม่ กำลังลงทุนทำอะไร กำลังที่จะลุยเรื่องของงานมากเลยช่วงนี้นะคะ มันลุย มันมีพลัง มันเห็นเม็ดเงิน เห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในกระเป๋านะคะ มันมีพลังมีแรงนะคะ เพราะฉะนั้นจงเดินหน้าแล้วก็สู้ต่อไปนะคะ เพราะว่าถ้ามีงาน เสริมขึ้นมานะคะ ยังไงคุณก็มีทอง มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ แล้วก็มีเงินไหลกระเป๋านะคะ โฟลว์ขึ้นด้วยนะคะ มันเป็นเรื่องที่ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย อยู่ที่เราลงทุนในความรู้ อยู่ที่เราเปิดโอกาสแล้วก็วิ่งเข้าหาโอกาสนั่นเองค่ะ บางท่านนะคะได้รับโชคดีนะคะ การได้รับอะไรพิเศษที่พิเศษสุดๆที่คุณรอคอยนะคะ เช่นของขวัญหรือว่าการได้พบเจอโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่ต้องการนะคะ หรืออาจจะได้รับสิ่งที่พิเศษที่สุด เช่นอาจจะเป็นโอกาสทองมากๆเลยที่คุณรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆนะคะ กับสิ่งนี้ที่รอคอยมานานแสนนาน เช่นอาจงานนี้มันอาจจะรู้สึกว่าผ่านพ้นและประสบความสำเร็จจากการแก้ไขงานมานะคะ แก้ไขโปรเจกต์ แล้วก็มันผ่านพ้นไปได้อย่างประสบความสำเร็จเลยนะคะ ได้รับเกียรติได้รับการยกย่องนะคะ จากองค์กรนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆนะคะ บางท่านได้รับเงินนะคะ ในเร็วๆนี้ บางท่านมีเงินทองใช้ไหลเข้ามาในกระเป๋านะคะ The World การเดินทางไกลมาถึงแล้ว การเปลี่ยนแปลงค่ะ ความสุข ความโลดแล่นที่คุณจะได้รับ บางท่านมีเกณฑ์วางแผนที่จะได้เดินทางไกล เดินทางต่างประเทศนะคะ บางท่านอาจจะได้ไปเรียนต่อ ไปเริ่มลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่าง บางท่านเริ่มที่จะลงทุนอะไรในโลกออนไลน์ ลงทุนเห็นผลเห็นกำไรการเติบโตเรื่องของกำไรนะคะ ก็ถ้ากำลังใหม่ๆอยู่ก็ต้องระวังนะคะ ปรึกษาสถาบันนั้นๆนะคะ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญเพื่อนหรือว่าครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือ The World ค่ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในเรื่องของการเงิน การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน การเติบโต อิสรภาพนะคะ ชีวิตที่คุณกำลังที่จะได้รับ ไม่มีใครมาให้อิสรภาพชีวิตของเรา นอกจากเราจะสร้างอิสรภาพในชีวิตของเราเองนะคะ เราจะอยู่ตรงไหน เราจะเริ่มต้นอะไร เราจะไปตรงไหน เราจะทำอะไร อยู่ที่เรากล้าที่จะตัดสินใจ กล้าที่จะทำกล้าที่จะเรียนรู้กล้าที่จะลุยกับมันนะคะแล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่มันได้มาถึงแม้ว่าผลลัพธ์แรกๆมันอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ดีหรือว่าแย่ยังไงก็ตามแต่สุดท้ายแล้วมันผลลัพธ์มันจะค่อยๆดีไปเรื่อยๆเป็น step แล้ววันที่ peak ที่สุดคือวันที่คุณได้รับผลลัพธ์ที่ดีที่สุด นะคะคือการเติบโตเรื่องของการเงินการงานชีวิตอิสรภาพที่คุณรอคอยและต้องการ นะคะมีอะไรที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณอย่างไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นด้วยนะคะสำหรับบางท่านที่รู้สึกว่ารอคอยโอกาสจังหวะชีวิตเหลือเกินนี่แหละคือโอกาสของฉันบางท่านอาจจะทำในเรื่องของออนไลน์ทำเรื่องของการท่องเที่ยวทำเรื่องของการเดินทางการเติบโตนะคะชีวิตอิสระที่คุณรอคอยบางท่านอาจจะมีงานหลักอยู่แล้วนะคะมีงานหลักอยู่แล้วแต่ว่ามีงานเสริมขึ้นมาเป็นการท่องเที่ยวการออนไลน์อะไรสิ่งที่ชอบสิ่งที่สนใจความรู้ความสามารถอะไรที่คุณลงทุนไปแล้วคุณสามารถลงมาในโลกของออนไลน์ได้นั่นเองนะคะนั่นก็คือจะทำให้คุณได้เติบโตแล้วก็ไปได้ไกลเช่นกันนะคะ บางท่านมีเกณฑ์ได้โยกย้ายแน่นอนค่ะได้เขาเรียกว่าเดินทางออกเดทหรือว่าได้โยกย้ายเรื่องของที่อยู่ที่อาศัยนะคะการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเดินทางต่างประเทศการเยี่ยมเยียนนะคะหรือว่าใครเดินทางมาหาข่าวดีจากแดนไกลทางไกลเรื่องราวที่ไม่คาดคิดคาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้นอัศวินดาบนะคะสิ่งที่คุณจะได้มาไม่ได้มาจากโชคแบบฟลุกๆอะไรเลยนะแต่จะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงและหยาดเหงื่อของคุณทุกเม็ดเลยแล้วมันภาคภูมิใจมากๆเลยนะคะเวลาที่ประสบความสำเร็จแล้วซื้อสิ่งนั้นได้ด้วยเงินของคุณเองแล้วก็ทำมาแล้วก็ได้จากน้ำพักน้ำแรงและมันจะยั่งยืนมันจะมั่งคั่งร่ำรวยเพราะเราจะเห็นคุณค่าเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะเพราะฉะนั้นอัศวินดาบบอกว่าลุกขึ้นมาค่ะเพราะคุณจะเป็นคนที่เก่งมากและประสบความสำเร็จอย่างมากๆเลยทีเดียวนะคะนี่คือข่าวดีที่สุดที่ทุกคนจะได้รับค่ะบางท่านประสบความสำเร็จแล้ว รอคอยจังหวะที่ดีนะคะ Passion Temperance ค่ะแล้วก็1ไม้เท้านะคะบอกเลยว่าใครที่รู้สึกหมดไฟ burn out ในเรื่องของการงานหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะคะลุกพลังของตัวเองขึ้นมาจัดการความคิดการวางแผนของเราใหม่นะคะไม่มีอะไรที่จะมาต้านทาน พลังงานของคุณได้การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการปรับจูน balance การหาพลังและก็แรงใจใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่คุณต้องการบางท่านเร็วๆนี้ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆแล้วแต่ก็ยังรู้สึกว่ากล้าๆกลัวๆอยู่เลยนะคะ ปรับจูนลองทำเล็กๆน้อยๆค่อยๆเอาใจใส่ไปค่อยๆลงมือทำค่อยๆทำนะคะทำทีเล็กทีน้อยมันก็จะเกิดการ ชำนาญเกิดการชินเกิดความเข้าใจเกิดการซึมซับนะคะเข้าไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ passion แรงบันดาลใจนะคะมีไฟแห่งการทำงานมีไฟแห่งการเริ่มต้น สิ่งที่คุณรอคอยจะไปในเสียนะคะบางท่านได้รับการติดต่อได้รับข่าวดีนะคะได้รับข้อความอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวได้รับการมาพบเจอใครบางคนที่เซอร์ไพรส์มากๆอย่างกระทันหันบางท่านได้พบเจอบางสิ่งบางอย่างที่ไม่คาดคิดเรื่องเซอร์ไพรส์ข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นบางท่านรู้สึกว่ากำลังท้อใจเหนื่อยใจมากเลยแต่ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกมีพลังนะคะกลับหันไปสู้กับธุรกิจหรือว่าบางอย่างที่คุณกำลังทำอยู่ได้ดีมากๆเลยนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับท่านที่คอมเมนต์มาในเรื่องแบบนี้นะคะเป็นพลังใจให้กับทุกๆคน น้ำกับไฟอยู่ที่ตัวเรานะคะ อยู่ในตัวเรานี่แหละนะคะ เราเป็นทั้งน้ำเป็นทั้งไฟ บางทีเราก็ลุกโชนมานะคะ ด้วยอารมณ์ของเรา บางทีเราก็เย็นนิ่งนะคะ ด้วยความรู้สึกสัญชาตญาณบางอย่างในตัวเรา เพราะฉะนั้นต้องปรับจูน balance เชื่อในการตัดสินใจของคุณ สัญชาตญาณของคุณ บางอย่างที่เตือนแล้วก็บอกให้คุณได้รู้นะคะ บางทีถ้าเรา ร้อนนะคะ โมโห วู่วามนะคะ ไม่ได้ อย่างงู้นอย่างนี้ เราจะมองไม่เห็นอะไรเล็กๆน้อยๆเราจะมองไม่เห็นอะไรบางอย่าง เราจะมองไม่เห็นกับทางออก เราจะมองไม่เห็นคำพูด เราจะสูญเสีย มันจะพัง พังทุกอย่างไปด้วยความใจร้อน ด้วยอารมณ์ความวู่วามนะคะ มันแย่แล้วมันพังหมด และความอีโก้เหมือนกัน 2 อย่างนี้ที่ทำให้ทุกอย่างพัง เพราะฉะนั้นปรับ balance อารมณ์ของเรานะ ค่อยๆตัดสินใจ ค่อยๆเดินหน้าไปนะคะ แม้ว่าจะท้อแค่ไหนฉันก็ลุกขึ้นมาได้ เพราะฉันกำลังสร้างสิ่งที่ฉันต้องการ แล้วบางท่านได้เขาเรียกว่า ได้ โยกย้ายอะไรใหม่ๆ ขึ้นบ้านใหม่ในเร็วๆนี้นะคะ ได้บางท่านได้บ้านใหม่แล้ว ได้รับรถใหม่แล้ว บางท่านกำลังปลดหนี้ปลดสินได้แล้วนะ แต่บางท่านกำลังลุยกับชีวิตอยู่แบบเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะคะ บางท่านกำลังได้เริ่มต้นเขาเรียกว่าการเดินทางไกลครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเริ่มต้นชีวิตของคุณแบบมั่งคั่ง หรือว่ามั่นคงขึ้นนั่นเองนะคะ เดินหน้าแล้วก็สู้ต่อไปนะคะ บางท่านได้รับโอกาสดีๆ ที่กำลังจะเข้ามาในการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงาน แล้วก็โอกาสดีๆเรื่องของการเงินที่มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าใคร support หรือว่าได้มีโอกาสใหม่ๆที่กำลังทำให้คุณรู้สึกว่ามันท้าทายคุณมากๆเลยนะคะ นี่คือข่าวดีและสิ่งดีๆมากๆ ที่ไพ่อยากจะบอกคุณนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินนะคะ เดินหน้าต่อไป happiness ค่ะ ความสุขค่ะ สุขภาพร่างกายสำคัญมากๆนะคะ อย่าลืมที่จะดูแลร่างกายสุขภาพนะคะ แล้วก็ความสุข energy ภายในใจ marriage ค่ะ การแต่งงานนะคะ บางท่านคุณไม่โสดแล้วนะคะ คุณอาจจะมีใครที่ดูใจนะคะ คุยคุยกันอยู่นะคะกำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์กันอยู่ คุณจะไม่โสดแล้ว งานแต่งงาน wedding รอคุณอยู่ success ค่ะ การประสบความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการแล้วก็รอคอย เรื่องของ career เรื่องของการงานที่โดดเด่นมากๆเช่นกัน แล้วก็เรื่องของความรัก ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คุณ อยู่ที่คุณตัดสินใจ อยู่ที่คุณเลือก อยู่ที่คุณ เปิดโอกาสนะคะ ที่จะทำสิ่งนั้น เปิดโอกาสที่จะให้สิ่งนั้นเข้ามานะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ขอคำตอบของไพ่ ขอคำตอบของไพ่ค่ะ No นะคะ <laughs> บางอย่างไม่ได้เป็นดั่งใจเราเป๊ะๆ เช่น เราอาจจะรู้สึกว่าถ้าคุณเชื่อนะคะ บางอย่างจะรู้สึกว่าสมมติว่าเราจะได้ มันน่าจะเมื่อวันนี้วันนี้นะ หรือว่าเดือนนี้เดือนนี้นะ มันไม่ใช่สิ่งนั้น ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ If you believe ถ้าคุณเชื่อ get more information เรียนรู้แล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ Wait ค่ะ รอนะคะ รอบางอย่างโอกาสที่เป็นโอกาสทองจริงๆก็ต้องรอ แต่บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องวิ่งเข้าหาโอกาสได้นั่นก็คือความรู้ของเรานั่นเอง เลือกตัดสินใจอย่างตรงไปตรงมา ซื่อสัตย์กับความรู้สึกแล้วก็การเคารพในตัวตนของตัวเอง แล้วคุณจะได้สิ่งนั้นที่คุณรอคอยค่ะ มันคุ้มค่ามากๆ The situation will improve เดี๋ยวสถานการณ์มันจะดีขึ้น ถ้าตอนนี้ใครรู้สึกว่าเหนื่อยล้าท้อหนักใจเหลือเกินนะคะ เดี๋ยวสถานการณ์มันจะดีขึ้นค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปนะคะ เป็นกำลังใจกับทุกๆคน ทีนี้เรามาดูลูกเต๋ากันค่ะว่าได้เลขอะไรนะ หมายเลข 5 นะคะ อีกไม่กี่วันนี้จะเกิดข่าวดีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ข่าวดีสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีพลังงานที่ดีมีความสุขนะคะ แล้วก็เริ่มต้นรอจังหวะอะไรในชีวิต เพราะว่า นิ่งๆแบบนี้คุณกำลังได้รับความมั่งคั่ง ได้รับเงินก้อน ได้รับสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ เหรียญที่มันเป็นสีทองอร่ามนี้เหลือเกินที่จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต ที่จะสร้างสิ่งบางสิ่งบางอย่างให้หลุดพ้นจากอะไรที่เรารู้สึกว่า มันเหนื่อยหน่ายเหลือเกิน หรือว่าอยากที่จะปลดล็อกชีวิตอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นรอแล้วก็เดินหน้าต่อไปได้เลยค่ะ ในเมื่อสัญญาณบางอย่างมาถึงแล้ว เราลุยแล้วก็รอจังหวะของชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างจะไปไหนเสียอยู่ที่กำมือของคุณนั่นเองค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพกายที่แข็งแรง แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ